เห็ดโคนน้อยนะคะ ปลูกในกะละมังค่ะ ปลูกง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากไปดูวิธีการปลูกกันเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาออกจุดๆแบบนี้ค่ะ ขาวๆแบบนี้คือก้อนที่พร้อมเปิดดอกค่ะ เราก็จะทำการเปิดดอกกันเลยนะคะ วิธีการเปิดดอกง่ายๆเลยนะคะ เราจะเอากระดาษหนังสือพิมพ์ออกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะดึงถุงขึ้น แล้วเราก็จะเอาคอก้อนเห็ดออก เนี่ยค่ะ เอาคอออก เสร็จแล้วเราก็จะพับให้มันอยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็จะทำการเปิด ประมาณสัก 80% นะคะ แล้วเราก็หยิบจุกที่เป็นหัวเชื้อออกนะคะ เพียงแค่นี้นะคะ วิธีการเปิดก้อนเห็ดก็เสร็จละ เราก็เอามาวางไว้ในกะละมังค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าบริเวณจุดๆแบบนี้ค่ะ เขาโตจนเป็นดอกเห็ดใหญ่ๆอะค่ะ เพิ่งไม่แนะนำ อันนั้นถือว่าช้าไปนะคะ เราต้องเปิดตอนที่มันยังเป็นจุดเล็กๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นดอกเห็ดใหญ่ๆแล้ว เวลาเราเปิด เราจะต้องเอาดอกเห็ดออกด้วยนะคะ เพื่อที่รอดอกเห็ดชุดใหม่ค่ะ มันก็จะเสียดายดอกเห็ดชุดแรกนะคะ ฉะนั้นก็เลยไม่แนะนำ พอของไปถึงพี่ๆต้องตรวจเช็คเลยนะคะ ว่ามันเริ่มขึ้นจุดหรือยัง ถ้ามันขึ้นจุดแล้วให้รีบเปิดก้อนเห็ดเลยนะคะ หลังจากที่เราเอามาวางไว้เรียบร้อยนะคะ อันดับต่อไปเราก็จะใช้น้ำนะคะ ที่ใส่ในขวดป๊อกกี้ค่ะ พ่นตัวหน้าก้อนเห็ดไปเลยนะคะ ให้มันชื้นนะคะ แต่อย่าให้น้ำขังนะพ่นแค่พอชื้นนะคะ พี่ๆคะ พ่นจ่อไปได้เลยนะ จ่อเป็นก้อนๆได้เลย ให้เขาชื้นเลยนะคะ เราก็จะทำการปิดด้วยถุงขยะนะคะ นี่ถุงขยะปิดค่ะ ถ้าเกิดใครมีคลิปหนีบให้ใช้คลิปหนีบหนีบนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีพึ่งก็จะเอาเชือกนะคะ ในการมัดค่ะ หลังจากที่เราเปิดก้อนนะคะ ผ่านไป 24 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าก้อนเห็ดเราจะเป็นยังไงค่ะ นี่นะคะ เปิดพลาสติกก่อน ตอนนี้ก็มีใยเห็ดนะคะ เดินขึ้นมาฟูเต็มแล้วค่ะ เห็นไหมคะ วิธีการต่อไปที่เราจะดูแลเขาอุ้ยนี่ เริ่มออกดอกมาแล้วนะ เห็นไหมตามจุดตามมุม นี่ค่ะ เริ่มออกมาแล้วนะ วิธีการดูแลคือเราก็จะทำการพ่นน้ำค่ะ น้ำเปล่านะคะ ใส่ในฟอกกี้นะคะ พ่นให้ชื้น พ่นให้ใยยุบเลยนะคะ จะเป็นการกระตุ้นให้เห็ดมันออกนะคะ เขาเรียกว่าการตัดใยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นการตัดใยก้อนเห็ดนะคะ เราก็จะทำการพ่นให้ชื้นนะคะ แต่อย่าให้น้ำขังนะ ให้มันชุ่มชื้น แบบนี้ เสร็จแล้วทีเนี้ยค่ะ เราก็จะคลุมพลาสติกคืน แต่รอบนี้เราจะไม่คลุมแน่นนะ จะให้มีอากาศเข้าไปด้วย แต่ถ้าหากว่าใครที่ใช้เป็นถุงขยะแบบนี้สามารถเจาะรูเพื่อให้มีอากาศเข้าได้ แต่ถ้าไม่อยากเจาะรูนะคะ ให้พับพลาสติกสักครึ่งหนึ่ง เราจะพับครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็เราก็จะใช้ผ้าคลุมแทนอ๋อหรือถ้าเกิดใครมีผ้าหนาแบบนี้เนาะเราสามารถเอาผ้าเนี้ยค่ะคลุมแทนพลาสติกได้นะคะเดี๋ยวผึ้งจะเปลี่ยนเป็นผ้าแทนนะคะในการคลุมพลาสติกหรือใครจะเจาะรูพลาสติกก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะเราจะคลุมเพื่อให้มันมีอากาศเข้านะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นผ้าแทน เนี่ยค่ะ เปลี่ยนเป็นผ้าแทนนะคะ ในการคลุมแล้วก็วันพรุ่งนี้เราก็จะมาสังเกตอีกทีนึงว่าผ้าที่เราคลุมเนี่ยค่ะมันมีอากาศผ่านแล้วเขาสามารถเกิดดอกเห็ดได้ดีไหมหรือว่ามีใยฟูขึ้นมาอีกนะคะถ้าเกิดมีใยฟูมากๆนะคะแสดงว่าอากาศไม่พอเราก็จะเพิ่มอากาศค่ะตอนนี้นะคะผ่านไปอีก24ชั่วโมงค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวก้อนเห็ดเราเป็นแบบไหนนะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะแสดงว่าประมาณนี้นะคะใยไม่ได้ฟูมากแสดงว่าผ้าที่เราคลุมเนี่ยค่ะถือว่าใช้ได้นะคะก็ใช้ผ้าตัวนี้แหละคลุมค่ะหลังจากนี้นะคะเราก็จะพ่นสเปรย์น้ำนะคะเช้าด้วยเย็นด้วยนะคะ2เวลาค่ะ ก็พ่นแบบนี้เลยนะ2เวลานะเช้าเย็นนะคะ2เวลาแบบนี้ค่ะ จนกว่าเห็ดจะโตนะคะ ตอนเช้าก็พ่นเย็นก็พ่นค่ะแล้วเดี๋ยวผึ้งมาอัปเดตให้พี่ๆได้ดูกันนะคะว่า ถ้ามันโตแล้วจะประมาณไหนนะคะพ่นเสร็จเราก็จะทำการคลุมผ้าค่ะไว้เหมือนเดิมค่ะ หลังจากที่เราดูแลไป6วันนะคะมีการสเปรย์น้ำเช้าเย็นค่ะแล้วก็มีการเปิดให้อากาศนะคะช่วงเช้ากับช่วงเย็นอย่างละ10นาทีนะคะตอนนี้ก็ครบ6วันแล้วนะคะมาดูกันค่ะตอนนี้เห็ดเพิ่งโตแล้วนะเป็นเห็ดโคนน้อยค่ะหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะรอบนี้ถือว่าสวยไหมยังไม่สวยเท่าไหร่นะคะพี่ๆค่ะผึ้งยังเลี้ยงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะยังมีความแบบ ไม่ค่อยสวยยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะคะกินได้เดี๋ยวผึ้งจะพาพี่ๆนะคะมาเก็บเห็ดโคนน้อยไปพร้อมๆกันค่ะ วิธีการเก็บนะคะผึ้งแนะนำพี่ๆเวลาเก็บนะคะให้เก็บทั้งหมดเลยในหน้านะคะเพราะว่าถ้าตัวที่มันไม่โตค่ะถ้าเราไม่เก็บทั้งหมดเนี่ยค่ะถ้าเขาโดนกระเทือนแล้วนะคะเขาก็จะหยุดการโตแล้วก็จะเหี่ยวไปฉะนั้นอ่ะถ้าเราจะเก็บนะคะเราควรที่จะดึงทั้งหมดเลยค่ะ นี่นะดึงทั้งหมดที่มีเลยนะคะดอกที่ควรเก็บนะคะดอกประมาณนี้กำลังพอดีนะคะเขากำลังอ้วนๆเลยค่ะแต่ถ้าประมาณเนี้ยไม่ค่อยเหมาะนะคะอันนี้ถือว่าจะแก่แล้ว <laughs> หัวเขาก็จะเริ่มดำนะคะถ้าทิ้งไว้อีกสักนิดนะคะเขาก็จะปล่อยสปอร์หมึกออกมานะคะฉะนั้นอ่ะหนูไม่แนะนำให้เก็บรุ่นนี้นะรุ่นนี้คือถือว่าเริ่มแก่แล้วถ้าเวลาเอาไปต้มเอาไปแกงหัวเขาก็จะดำค่ะแต่ถามว่ากินได้ไหมก็กินได้เหมือนกันนะคะก็เก็บแบบนี้เลยเก็บไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะผลงานเห็ดโคนน้อยนะคะ ทั้งหมด 15 ก้อนค่ะ ก็ได้ 1 จานใหญ่ ๆ เลยนะคะ อันนี้คือ 1 รอบนะคะ เห็ดตัวนี้เขาจะออกประมาณ 3 รอบค่ะ แต่รอบที่ 2 กับรอบที่ 3 ก็จะเริ่มน้อยลงนะคะ วิธีการเก็บก็เหมือนที่บอกค่ะ เก็บให้หมดเลยนะคะ เก็บให้หมดทำความสะอาดก้อนนะคะ ตัวไหนที่เป็นดอกเล็กดอกน้อยนะคะ ที่มันเหี่ยว เราก็หยิบออกให้หมดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ฟอกกี้ค่ะ ที่มีน้ำนะคะพ่นเหมือนเดิมนะคะ แต่รอบนี้พ่นให้เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าก้อนเห็ดเขาจะเริ่มแห้งค่ะเนาะจะเริ่มแห้งเราก็พ่นให้มันเยอะหน่อยนะคะ ช่วงนี้ นี่ค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ขออย่างเดียวอย่าให้น้ำท่วมขังแค่นั้นเองนะคะ ที่เราพ่นเสร็จนะคะ เราก็ทำการคลุมนะคะ รอบนี้เราจะคลุมด้วยพลาสติกนะคะ เพื่อให้เขาสร้างใยเห็ดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราก็จะคลุมไว้นะคะ1 24 ชั่วโมง วันพรุ่งนี้เราก็จะมาดูนะคะว่าเขาเริ่มมีใยหรือยัง ถ้าเริ่มมีใยเห็ดฟูขึ้นมา เราก็พ่นสเปรย์น้ำนะคะ แต่ถ้ายังไม่มีใยฟูขึ้นมาก็รออีก1วันนะคะ แล้วถึงค่อยพ่นค่ะ ก็ทำแบบเดิมซ้ำนะคะ จนกว่าเห็ดเขาจะหมดก้อนหมดเชื้อไม่ออกแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ก็เห็ดตัวนี้ที่เราเก็บนะคะพี่ๆคะหลังจากที่เราเก็บแล้วเนี่ยค่ะ ถ้าหากว่าเรายังไม่ไปทำกิน ให้เราล้างทำความสะอาดตัดขาเสร็จให้ลวกไว้ แต่ถ้าพี่ๆเก็บทั้งอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ในตู้เย็นเขาจะบานขึ้นเรื่อยๆ เขาจะไม่หยุดการโตนะ เขาจะเติบโตขึ้นได้เรื่อยๆ ฉะนั้นการที่เราจะหยุดการโตของเขาคือเราต้องไปลวกน้ำร้อนนะคะ ให้มันสุกค่ะ มันถึงจะหยุดการโต ฉะนั้นถ้าเกิดวันนี้เก็บมันดึกแล้ว เรายังไม่ทำกินนะคะ เราก็เอาไปลวกน้ำร้อนไว้ค่ะ แล้วก็แช่ตู้เย็นนะคะ สามารถเก็บได้ในตู้เย็นธรรมดานะคะ 5 วัน แต่ถ้าเกิดใครอยากเก็บกินนานๆ เอาไปแช่ช่องฟิตค่ะ พอเราจะมาทำกินเราก็เอาออกจากช่องฟิตนะคะ ก็ขอให้พี่ๆมีความสุขกับการปลูกเห็ดโคนน้อยกินเองในบ้านนะคะ ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ